ดีครับ มาชมนางพญา พิมพ์เข่าโค้งกันครับ เนื้อพิกุล เนื้อมันปูนะครับ ดูมันไหมครับ อันนี้ก็สมบูรณ์ ดูความเก่ากันครับ ผมเล่นพระแบบความเก่านะครับ ผมไม่ได้ดูตำหนิ ตำหนิมันมีน้อยมาก พระมันตั้ง500 ปี ดูครับ ดูคราบกุยังมีอยู่ครับ สวยไหมครับ ดูข้างกันครับ ดูตัดตอก แต่ข้างบนสามเหลี่ยมก็มีชำรุดบ้าง ตามกาลเวลานะครับ ดูหักหักไปบ้าง เนื้อมันปูครับ ครับ ดูอีกข้างหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ดูความเก่ากันครับ มีรอยนิ้วมืออ่อนๆนะครับ กวดทรายก็มีแล้วแต่จังหวะ ตรงที่ทับถม ครับ วันนี้ผมจะโชว์2องค์นะครับ ให้ดู ดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับ ดูไม่เท่ากันนะครับ เพราะการตัดของโบราณอาจจะรีบเร่งกันในการสู้รบหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ เห็นไหมไม่เท่ากันครับ แต่เก่าครับ ดูคราบกุคราบอะไรยังอยู่ ดูข้างบ้างครับ ตัดตอกเหมือนกันครับ เหมือนกัน กวดทรายก็มีเหมือนกัน ดูความเก่ากันครับ เหมือนคนอายุ70กับ40อ่ะ ใครเก่ากว่ากัน ใครแก่กว่ากันก็อย่างนี้แหละครับ คล้ายๆ ดูครับ ดูตัดก็อาจจะหมิ่นบ้าง ด้านซ้าย ชิดหูบ้าง ไม่ชิดหูบ้าง แต่ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ดู ข้างแขนขวาของท่าน ยังมีเส้นคมมากครับ เส้นใต้รักแร้คมมากเลย ดูด้านหลังกันครับ ดูครับ ดูความเก่ากันครับ วันนี้ มีท่านหนึ่งโทรมาจากต่างประเทศผมไม่ได้รับสายนะครับ เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะครับ ถ้าพระแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ แต่ต้องเหมือนของผมเลยแบบนี้เลยนะครับความเก่าตัดต่อแบบนี้ มีบางท่านเจ้าพระมาให้ผมเช่าแต่เป็นพระเก๊ทั้งนั้นเลย พระตามกฐินพระป่าสมัย ใครเป็นผู้การใครเป็นผู้การพิษโลกอะไรอย่างนี้สร้างโรงพยาบาลใหม่ อย่างเงี้ย ผมไม่รับนะครับผมต้องรับถึงยุคนะครับ แต่มาให้ผมดูได้นะครับ ผมเล่นแต่พิมพ์นางพญาพิมพ์เข่าโค้งอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นผมไม่เล่นนะครับ